เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมคุณสิริพงษ์อานะถามว่าอ่ะบางทีผมใช้อาโก้อาโก้ก็ดีครับผมแต่ นั่นแหละครับผมแต่เศษใบนั้นไป อืม one in part of four unicorn mystery box อันนี้ข้อมูลน้อยอ่ะผมว่านะผมลองเข้าไปดูแล้วมันไม่ใช่แบบร้านอัญมณีแบบที่เราคิดนะครับผม ถ้าเป็นในไทยน่าจะเป็นร้านหมอผีอะ สำหรับผมนะผมมองว่ามันเป็น มันเป็นความเชื่อนะ ไอตัว mystery box เนี่ยอันนี้เราพยายามผมพยายามแปลเป็นไทยเป็นไทยด้วยนะครับผม เพื่อเผื่อเดี๋ยวผมแปลผิดนะเดี๋ยวคนจะหาว่าผมเป็นไซส์ขยะนะ โอ้นี่คนเจ้าคิดเจ้าแค้นจริงแล้วล่ะไม่ได้ว่าอะไรผมเฉยๆอยู่แล้วสบายๆนะ สบายๆแบบ แต่ผู้ติดตามมันน้อยเกินอ่ะผม เอาจริงนะว่าเราสร้างอะไรขึ้นมาสักอย่าง ตั้งแต่ปีสองศูนย์หนึ่งหนึ่งอ่ะ ผู้ติดตามมันต้องมากกว่านี้หน่อยหนึ่งเปล่าวะ แต่ร้านเขาเยอะน่าน่าดูนะผมเข้าไปดูแล้วแบบ โอ้ แมนสต็อกอยู่ที่ ยู เอส เอ แคนาดาเงี้ย มีสต็อกแอฟริกาบราซิลยุโรปอย่างเงี้ย เอเชียเงี้ยตอนนั้นมีไทยนะไม่ต้องหวังครับผม Middle East ไม่ Middle East อิสราเอลกับ ยู เอ อี แล้วก็ออสเตรเลียนะครับผม ถามว่าเขาทำอะไร เขาขายจิวเวลรี่ใช่ไหมแต่ผมมองอ่ะจิวเวลรี่มันไม่ตัวหลักของเขาอ่ะ ไอ้ที่เขาแบบขายดีๆอ่ะ แต่ดู best selling นะ มันมันออกแนวเครื่องรางมากกว่า อืม อืม ออกแนวเครื่องรางอ่ะ คือมันไม่ใช่ มันไม่ใช่สไตล์เพียงเดียวนะครับผมบางคนบอกว่ามันเป็นสไตล์นะแต่ ผมว่าเขาเล่นกับความเชื่อของคนได้ดีนะ ลองไปดูได้นะครับผมอันนี้หาเพื่อนสตาร์ทอัพนะของเพื่อนร่วมทีมสตาร์ทอัพในเพจนี้ก็น่าสนใจอยู่นะ เผื่อใครอยาก ทำสตาร์ทอัพนะครับผม ผมก็ส่องๆไว้บ้างครับเผื่อมีอะไรให้ทำบ้างนะครับผมในยามว่าง หาหางานให้ตัวเองเพิ่มไม่มีงานทำหรือไงกันเนี่ย ประเด็นก็คือตัว ไอตัวเนี้ยมันมีโทเค็นของเขาด้วยนะครับ Part of Four Coin นะ มันไม่ใช่ coin เด้ มันชอบคนมันชอบพูดถึง coin ตลอดมันไม่ใช่ coin น่าจะเป็นโทเค็นไหมผมขอเข้าไปดู เอาจริงผมมองสีชมพูได้ไม่ค่อยดีต้องขออภัยด้วยนะครับผมผมอาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองในการดูเป็น CoinGecko แทนนะ อือฮึอยู่ใน Etherscan อยู่ใน Ether นะครับผม โดยอัตราเหรียญที่มีตอนนี้ อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ ศูนย์จุดศูนย์สี่ศูนย์สี่ตัวเลยเหรอ เริ่มต้น ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ Uniswap อย่างเดียวนะครับ โอ้โห ถ้า Uniswap อย่างเดียวนี่ค่าแก๊สก็ไม่ต้องกังวลครับผม แพงกระรับตับตับเลยนะฮะ คือถ้าซื้อเก็บจะซื้อเก็บไว้อย่าถ้าซื้อในต้องใช้ตัว Polygon ในการไหนเนี่ย Matic ในการแปลงแปลงไอ้นี่มันถึง เหรียญมันถึงจะถูกกว่านี้นะ มูลค่าซื้อขายถือว่าน้อยนะครับผมหนึ่งหมื่นดอลลาร์เนี่ย มูลค่าตลาดอุปทานตลาด หมุนเวียนไม่บอกแสดงว่ายังไม่ถึง ยังไม่ถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมในการบอกนะ สำหรับใครที่จะเข้ามาซื้อเหรียญนี้นะ เราต้องดูด้วยว่า NFT อ่ะ วิธีการดู NFT ที่แบบว่ามันตอบสนองโจทย์ ความรู้สึกของเราความเชื่อของเราอ่ะ อยู่ที่ว่า NFT นั้นให้อรรถประโยชน์อะไรเราคืออันนี้อาจจะมีกฎที่แบบว่าเฮ้ยพอซื้อเก็บไว้อาจจะได้เหรียญมาก็ได้ซึ่งก็ตอบไม่ได้ ในมุมมองผมอ่ะผม เหรียญที่มันอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ย แล้วมัน คือหน้าร้านมันดูเยอะนะอันนี้ยอมรับนะครับผมเขาอาจจะเป็นแบบแนวแนวแบบใหม่ๆก็ได้สำหรับการทำโซเชียลนะอาจจะไม่ได้แบบทำเยอะขนาดนั้นเพราะว่าตัวโซเชียลของเขามันดูมันดูน้อยนะ น้อยแบบน้อยมากๆน้อยสุดๆน้อยอภิมหาน้อยเลยสี่ร้อยหกสิบสามเนี่ย เราอาจจะคิดไปคิดว่าเฮ้ยมัน น้อยจริงๆนะสิบแปดทวิตตั้งแต่เข้ามาตั้งแต่ตอนปีสองพันยี่สิบเอ็ด เฮ้ยสองพันสิบเอ็ดตอนแรกคิดว่าสองพันยี่สิบเอ็ด สองพันสิบเอ็ด สิบปีอ่ะ เขาไม่ทำโซเชียลเลยเหรอวะ ไม่เราอาจจะคิดมากเกินไปคิดมากเกินไปคนเราบางทีมันคนเรามันคิดมากเนาะมันอาจจะแบบเออมองมุมมองหลายๆมุมมอง สรุปนะครับผมผมมอง อืมผมขอตอบนะ <laughs> ไม่ใช่คุณสิริพงษ์ที่ ใช้คำว่าวิเคราะห์ไม่ออก ในตัวผมเองผมก็มองว่ามันเป็น ถ้าเรามองถึงลักษณะของร้านจิวเวลรี่ร้านหนึ่งนะครับผมที่มีเครื่องรางขายเนี่ย แล้วประเด็นคือ ไอ้ มูลค่าของเพชรอะ มัน คนซื้อน้อยกว่าเครื่องรางเนี่ย มันคงต้องต่อให้ได้นะว่าจริงๆแล้วเขาเขาอยากขายอะไรกันแน่นะซึ่งตัวคริสตัลที่เขาขายเยอะเยอะกว่าเยอะมากๆนะครับผมต้องพยายามดูนะมีทั้งสีมีทั้ง ไม่ใช่ร้านขายจิวเวลรี่ในแบบจิวเวลรี่ที่เรารู้จักนะจ๊ะ ก็คร่าวๆก็ได้ประมาณนี้แหละตัวส่วนตัว coin ของตัวโทเค็นของเขานะครับผม มีการเอ่อ transaction เอ่อ transaction ในการ burn ต่อหนึ่งสัปดาห์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตลอดนะแล้วก็มี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในการ pool community นะครับผมเคสที่เกิดขึ้นแล้วก็มีให้กับคนที่เก็บไว้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ สามจุดโอ้โหผมมองสีชมพูแล้วมันแสบตา สามจุดสอง trillion ล็อกไว้สำหรับเอ่อ schedule ในการเผานะพูดตรงผมพูดตรงนะในในความคิดผมนะ คือลักษณะการเผาเป็นเรื่องปกติอ่ะมันเรื่องธรรมดามากนะครับผมแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบว่าใครก็ใครก็จะเผาได้เป็นเรื่องธรรมดา คือผมพยายามเออมันมีเอ้ยมันมีนี่ให้ดูไปเฮ้ย ซีรีวิว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีนี่ว่ะ สองล้านยูโร in voucher เฮ้ยเจ๋งนะเนี่ย อ๋อ คืออะไรวะ อันนี้น่าซื้อใน Mystery Box นะครับผมเพราะว่า ดูจากที่เขาตั้งราคาไว้นะคือ ยี่สิบห้า บี ยู เอส ดี นะครับผม แล้วก็ drop วันที่ สิบสาม นะ อืม เอ่ออีเวนต์แรกของสัปดาห์เก็บสะสม all level สาม Unicorn แล้วก็คุณจะได้ Special Edition Level สี่ หรือถ้าคุณเก็บสะสม all level หก ได้คุณก็จะได้ Special Level Edition Level เจ็ด อ่าเราเอามาแล้วมาได้ทำทำอะไรเรามาดูกัน อ่าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวา ถ้ามันเป็น ยู ที ซี อาจจะ อาจจะเป็น ยี่สิบแปดต้องตั้งเป็นคือเราเราต้องพยายามดูกันช่วยกันดูนะครับผมเพราะว่าเรื่องเวลาเนี่ยผมเป็นอะไรที่แบบว่า ไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่นะ อันดับที่หนึ่งนะครับได้ Special Edition นะว่าไป ลองลงมาก็ได้นะครับผม แต่ร้อยอันดับแรกมันเปรียบเทียบกับอะไรวะแวร์แวร์เอ่อ volume ในการ เทรดเหรอ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมรายละเอียดมันยังไม่ได้นี่คือยังผมยังถือว่ามันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ อืม โอ้มี voucher ให้ โอ้หมื่นยูโรเหรอ หมื่นยูโรเท่าไหร่วะ สามแสนแปด อืม เดี๋ยวนะเมื่อกี้คุณอยู่ไหนวะเนี่ย หาไม่เจอ อืม โอ้ได้ไม่ง่ายว่ะ ถ้าแบบอันแรกเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้นะครับผมแล้วก็ซื้อจิวเวลรี่จากเขานะใน voucher ยี่สิบห้าดอลยี่สิบห้าไวยูโรนะครับผม คือคุณต้องคิดก่อนนะว่าถ้าคุณไม่ได้อยู่ในประเทศของเขานะหรืออยู่ใกล้เคียงในเขตประเทศของเขานะ คุณลองคิดดูว่า <laughs> ค่าส่งเท่าไหร่ ผมส่งของไปอเมริกานะครับผมผมส่งของไปอเมริกาค่าส่ง ค่าส่งยาหม่องไปอเมริกา ราวๆห้าร้อย ห้าร้อยบาทนะครับผม voucher ที่ได้มาบอกค่าส่งคุ้มไหมสำหรับการลงทุนนะคุณลองคิดดูนะครับผมสำหรับผมผมมองว่าตัวนี้ไม่ค่อยคุ้มอ่ะ คือถ้ามันเปิดได้ครบทุกอันได้ หนึ่งหมื่น ยูโรก็สามแสนแปด สามแสนแปด มันต้องสั่งเขาเขาเข้ามานะครับผมแล้วก็เครื่องประดับของ part of เอ่อ for for jewelry เนี่ย มันอาจจะมีจำกัดในการเลือกนะหรืออาจจะเลือกได้ทั้งหมดก็ได้ซึ่งมันก็เป็นเรื่องดี แต่การจะได้เลเวล เลเวลห้าหกเจ็ดเลเวลอ่าเลเวล สามสี่ห้าหกเจ็ดเนี่ยแบบครบนะจำเป็นต้องใช้ จำเป็นต้องใช้กิจกรรม ทั้งหมดนะครับผมคือคุณเก็บเอ่อ all level สามใช่ไหมได้ใช่ไหมล่ะคุณก็ต้องเอ่อ เอ่อเพื่อจะได้เลเวลสี่นะแล้วคุณเก็บเลเวลสี่ปุ๊บคุณจะเป็นคุณก็จะได้เลเวลห้าคุณต้องเก็บ all level ห้าเพื่อจะได้เลเวลหก เก็บ all level หกถึงได้เลเวลเจ็ดซึ่ง อันที่สองเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับการทวนซ้ำนะครับผมที่แบบว่าเออมีโอกาสไหมที่จะได้ไหมแล้วก็จะมีโอกาสที่แบบ collect สองอันนะในในทุกๆอ่า เลเวลนะก็จะได้แบบ special edition มานะครับผมซึ่งในสามกิจกรรมเนี่ยต้องร่วมทั้งหมดนะไม่งั้นโอกาสได้ในอีเวนท์ที่สี่เนี่ยค่อนข้างน้อยถึงน้อยที่สุดนะครับผม ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะสำหรับผมผมมองว่าตัวนี้ มันมันมีความเสี่ยงเรื่องเกี่ยวกับการเกลือนะครับผมคือการเปิดอะ ผมยังไม่ดู rate กาชานะเพราะมันไม่มีให้เราดูนะครับผมการเปิดกาชาในสองหมื่นเนี่ย มันมี rate ดูว่าจริงว่าศูนย์จุดหกอ่ะ โอกาสที่คุณซื้อ ยี่สิบห้า บี ยู เอส ดี ใช่ไหมเดี๋ยวขอเข้าไปดู เออ บี ยู เอส ดี แล้วคุณจะได้ ทั้งหมดนี้เนี่ย คุณอาจจะต้องลงทุนมากกว่า หนึ่งหมื่น บี ยู เอส ดี นะครับผม ซึ่งนั่นสำหรับผมมันไม่ work เลย ยังไงก็ตาม ถ้าคุณอยากจะลองลงทุนในตัวนี้ คุณก็จัดสรรเงินของคุณให้ดีและระมัดระวังความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเสมอนะครับผม เพราะยังไงก็ตามสิ่งที่คุณลงทุนมันคือเงินที่คุณลงทุนของคุณเอง คุณหาเงินของคุณเอง ไม่ใช่เงินของผม ผมได้แต่ย้ำเตือนของคุณ ย้ำเตือนความคิดของคุณเท่านั้นนะครับว่า เงินอยู่กับคุณ มันจะไม่หายไป นอกจากคุณจะถลุงมันจนหมดนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับทุกช่วงเวลานะครับ กลับมา Escape ของผมบอมนะครับ ผมกดถูกใจกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ